ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า คือวันที่ยอดภูกระดึงได้จารึกความงดงามแห่งพระมหากรุณาธิคุณไว้ตราบนิรันดร์ บนยอดภูที่ลมหนาวพัดผ่าน มีต้นสน สามพัน ปี ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงปลูกไว้ด้วยพระหัตถ์เมื่อครั้งเสด็จประทับแรม ณ อุทยานแห่งชาติภูกระดึง วันนี้ต้นสนต้นนั้นได้เติบใหญ่ ลำต้นโต สี่สิบหก เซนติเมตร สูงกว่า เจ็ด เมตร ยืนต้นเฉิดฉายอยู่กลางป่า เป็นสัญลักษณ์แห่งพระเมตตา และความห่วงใยต่อทรัพยากรธรรมชาติของแผ่นดิน ในน้ำเสียงแห่งความอาลัย พวกเราขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ถวายความรำลึกแด่พระพันปีหลวง ผู้เป็นแม่แห่งผืนป่าไทย ผู้ประทานแรงบันดาลใจในการอนุรักษ์ป่า ให้คนไทยตราบนานเท่านาน อุทยานแห่งชาติภูกระดึง และประชาชนชาวไทย ขอสืบสานพระปณิธาน แห่งความร่มเย็นร่วมกัน ดูแลฟื้นฟูและรักษาผืนป่า ให้คงงดงาม ดั่งต้นสน สามพัน ปี ที่ทรงปลูกไว้ เพื่อเป็นร่มเงาแห่งผืนแผ่นดินไทยตลอดไป